อยู่กับสองเสือครับ ค่ายเดียวกันครับ Kobelco ครับ SK 140แพ็คคู่ครับ140คันใกล้สุดนะครับ140 Super X ครับ รุ่น8เหมือนกัน คันข้างหลังนู่นครับตุ๊กตาสีส้มครับ140 Super XM Super X นี้จะเกิดก่อนนะเป็นรุ่นพี่นะ วันนี้งานขุดโคกหนองนาครับ อยู่ที่อุดรธานีครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 90% แล้วครับเหลือนิดเดียวครับเหลือบ่อเดียวครับ บ่อนี้เป็นสระเลข8ครับ ก็ ใกล้จะจบบ่อนะครับ ตอนนี้ดินเยอะมากเลยครับ ไม่มีที่ทิ้งดินครับต้อง ช่วยกันโกยออกคันนึงครับ อีกคันนึงขุดดึง slope เหลือไม่เยอะนะ ก็วันนี้น่าจะจบงานได้ครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ก็ ช่วยกันขุดครับ จะเอาให้เสร็จครับ จะเอาให้จบงานวันนี้ งานขุดโคกหนองนาเนื้อที่ตรงนี้ประมาณ6ไร่ครับ นี่ครับติดปีก slope ทั้ง2คันเลยนะ หน้างานก็เจอปัญหาครับจะช้าหน่อยครับเพราะว่า มีหินครับหินแม่ลังนะ หินก้อนใหญ่มากเลยครับ ติดปัญหา บางคันก็ ปีกหักนะ นี่ครับเหลือไม่เยอะนะเหลือนิดเดียวครับ นี่ครับตรงนี้เป็น วงใหญ่นะครับเลข8วงใหญ่ เจอแม่ลังครับต้องค่อยๆแซะครับ แม่ลังมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับ คันหนึ่งขุดขึ้นไปครับอีกคันหนึ่งเวียงออก หลายคนมีคำถามว่า รุ่นไหนเร็วกว่ากันนะสำหรับ Super X กับ XM นี่ หลายคนหลายผู้รู้ เขาบอกว่า Super X เนี่ย จะเร็วกว่า แต่ในความรู้สึกของผมนะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเท่าๆกันนะครับ ไม่ต่างกันครับ ปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่กับคนขับครับ รองลงมาก็เป็นหน้างานครับ ขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วยครับ นี่ครับเหลือไม่เยอะนะ ใกล้สุดแล้วครับ ใกล้ความจริงแล้ว <laughs> น้ำออกบ่อครับ โอ้น้ำเยอะมากเลยครับแถวเนี้ย ความลึก3 เมตรครับ นี่ครับต้องเกลาครับค่อยๆดึง slope ครับ หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศหนาวเย็นลมแรงครับ ขุดบ่อเสร็จก็เหลือเกลี่ยดินข้างบนครับ ปรับเกลี่ยเฉลี่ยให้เท่ากันครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปั้นเป็นโคกบ้านครับ เดี๋ยวจะบินโดรนบินไทยอีกทีนึงครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ก็วันนี้น่าจะจบงานได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นคลองนะ เป็นคลองรอบๆครับ ความลึกก็ประมาณ1 เมตรครึ่งครับ นี่นะ ครับ เป็นคลองรอบๆแล้วมาเชื่อมกับสระเลข8ครับ นี่ครับสองคันเสียงกระหึ่มเลยนะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ คันละ100 ลิตรต่อวันครับไม่เกินนี้นะ พักตอนเที่ยงรอบเดียวครับ นี่ครับสโลปสวยๆครับ สาเลข8เนี่ยอันนี้เป็นวงใหญ่ครับ เดี๋ยวขุดสระเสร็จก็จะ ขึ้นมาเกลี่ยดินข้างบนครับ เหลือไม่เยอะครับ ได้จบงานได้แล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจอยากขุดโคกหนองนาครับเราก็ออกแบบแล้วก็สำรวจพื้นที่ให้ฟรีครับ ไม่คิดตังค์นะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจนะหรือเบอร์โทรหน้าเพจได้นะครับ ก็ราคาก็คุยกันได้ครับ อ่ะ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ